เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ฮัลโหล โอเค งั้นเรามาต่อกันเลยนะ ก็จากที่เราเรียนเรื่องแรงระหว่างขั้วกันไปแล้วใช่เปล่า ก็มีแรงระหว่างโมเลกุลไปแล้วใช่เปล่า ก็มีแรงลอนดอน แรงระหว่างขั้ว แล้วก็พันธะไฮโดรเจนนะ ตอนนี้เท่าที่เรารู้จัก อ่า ก็จากที่พี่ให้การบ้านไว้ว่าลองให้ไปเปรียบเทียบจุดเดือดดูใช่เปล่าว่าแรงระหว่างขั้วพวกนี้มันจะสามารถเอาไปเปรียบเทียบได้ว่าสารประกอบชนิดไหนเนี่ยมันจะมีจุดเดือดมากกว่ากัน โดยที่สารประกอบที่มีแรงระหว่างขั้วมาก ก็ควรจะทำไมนะ ควรจะเดือดยากหรือเดือดง่าย ก็ควรจะเดือดยากถูกป่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมีแรงเกาะกันระหว่างโมเลกุลเยอะๆเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันพยายามจะเกาะกันแน่น มันก็ไม่อยากที่จะเดือดถูกป่ะ เพราะว่าการเดือดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจะต้องมีโมเลกุลใดโมเลกุลหนึ่งเนี่ยหลุดออกไปในอากาศถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันจับกันไว้แน่นเนี่ยจุดเดือดมันก็ต้องสูงไปด้วย เพราะว่าแสดงว่ามันเดือดยาก แสดงว่ามันก็ต้องให้ความร้อนขึ้นไปสูงๆ มันถึงจะเริ่มเดือดถูกไหม ดังนั้นจุดเดือดเนี่ยมันก็อยู่จะอยู่ที่อุณหภูมิสูงๆ อืม โอเค งั้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่แนะนำคือถ้าสมมติโจทย์เนี่ยให้มาบอกว่าจงเปรียบเทียบจุดเดือดของสาร <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> จงเปรียบเทียบจุดเดือดของสารประกอบต่างๆอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็คือสิ่งที่เราจะต้องดูก็จะต้องดูแรงระหว่างโมเลกุลเลย โอเคนะ ซึ่งสารที่แรงระหว่างโมเลกุลมันแรงๆ อย่างเช่นพันธะไฮโดรเจนอะไรพวกนี้ก็จะจุดเดือดสูงถูกปะส่วนถ้าแรงระหว่างโมเลกุลที่แบบกากๆอ่อนๆเนี่ย อย่างเช่นอะไรบ้าง อืม ก็อย่างเช่นแรงลอนดอนอะไรประมาณนี้เนอะ แรงระหว่างขั้วก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างพันธะไฮโดรเจนกับแรงลอนดอน โอเคนะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ย เราก็จะต้อง label หรือว่า เออระบุให้ได้ว่าอันไหนเนี่ยมีแรง ระหว่างโมเลกุลเป็นแบบไหน โอเคนะ งั้นเรามาดูอันแรกเลย เนื่องจากที่มันค่อนข้างจะเต็มแล้วพี่ก็จะขออนุญาตขึ้นแผ่นใหม่แต่ก่อนแล้วกันนะ อ่า ข้อแรกก็คือไฮโดรเจนใช่ ขอโทษทีน้ำใช่ไหม เอช ทู โอ แล้วก็มีอะไรอีก มีอ่านว่าอะไรเอ่ย ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไฮโดรเจนเซเลไนด์ แล้วก็ไฮโดรเจนเทลูไรด์ใช่ไหม น้องอาจจะแบบพี่เชมคะ หนูรู้จักแค่ออกซิเจนกับซัลเฟอร์ อี เอส อี กับ ที อี เนี่ยมันคืออะไร คืออะไรก็เรามาเปิดตารางธาตุกัน อันนี้ก็ตารางธาตุจากในหนังสือกระทรวงเลยเนอะ อืม เซเลเนียมกับเทลูเรียมไหนมีใครหาเจอบ้าง มีใครหาเจอบ้าง อืม ใช่ อยู่ตรงนี้ เซเลเนียมกับเทลูเรียม ก็คืออยู่หมู่อะไรนะ อยู่หมู่ หก เอ หมู่เดียวกับออกซิเจนและซัลเฟอร์นั่นเอง แต่ว่าอยู่คาบที่ถัดลงมา โอเคนะ เซเลเนียมอยู่คาบที่ สี่ ส่วนเทลูเรียมจะอยู่คาบที่ ห้า โอเค ดังนั้น แสดงว่าสารทั้งสี่ชนิดนี้เนี่ย ก็จะต้องมีรูปร่างโมเลกุลเป็นยังไง ก็จะต้องมีรูปร่างโมเลกุลเหมือนกันถูกป่ะ ก็คือเหมือนกับน้ำเป็นแบบนี้ นะถ้าเกิดเป็นเทลูเรียมก็จะเหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนตรงกลางจากออกซิเจนเป็นเทลูเรียม อันนี้เขียนแบบอันนี้คือเซเลเนียมนะ เซเลเนียม หมู่หก คาบสี่ อันนี้คือเทลูเรียม เทลมี L กี่ตัวเนี่ย ไม่ได้เขียน เทลูเรียม เทลูเรียม นะอันนี้คือหมู่ หก A แล้วก็คาบห้า โอเคนะ อันนี้คือก็คือออกส่วนออกซิเจนเนี่ยก็คือหมู่หกคาบสองใช่ไหมซัลเฟอร์ก็คือหมู่หกคาบสามอืมดังนั้นมันก็เรียงกันเป็นอย่างนี้ออกซิเจนซัลเฟอร์เซเลเนียมเทลูเรียม โอเคนะ อืม ทีนี้แสดงว่าสารทั้งสี่ตัวเนี่ยจะต้องมีรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบนี้ถูกปะซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะแบบนี้ รูปร่างโมเลกุลนี้เขาเรียกว่าเป็นมุมงอถูกปะ มุมงอ หรือว่า V shape bend หรือว่า V shape โอเคนะ ซึ่งมันมีขั้วไหม ถามหน่อย รูปร่างโมเลกุลแบบนี้มีขั้วไหม อ่า ไหนเราก็ลองมาวาด dipole moment กัน ก็คือ dipole moment ก็จะต้อง วาดลูกศรแบบนี้ถูกปะจากธาตุที่มี อี เอ็น ต่ำไปธาตุที่มี อี เอ็น สูงถูกไหม ระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนอันไหนมี อี เอ็น สูงกว่ากัน ออกซิเจนถูกปะ dipole moment ก็พุ่งเข้าแบบนี้ ดึง แสดงว่า dipole moment รวมเนี่ยก็จะต้องพุ่งขึ้นถูกปะ ขึ้นข้างบน แสดงว่าขั้วมันหักล้างกันปะ ไม่ถูกไหม แสดงว่าโมเลกุลทั้งสองโมเลกุลนี้เนี่ยถือว่าเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว โอเคนะ ดังนั้นถ้ามีขั้วแล้วแสดงว่าแรงระหว่างโมเลกุลของมันก็ควรจะเป็นอะไรบ้าง ก็ควรจะมี แรงระหว่างขั้วถูกปะ อืม ไหมดังนั้นแรงระหว่างแรงระหว่างโมเลกุลของมันเนี่ยก็จะต้องมีแรงระหว่างขั้ว แล้วถามว่ามีแรงลอนดอนได้ไหม ก็ต้องมีแรงลอนดอนได้ถูกไหมสารประกอบแทบทุกชนิดเลยจะต้องมีแรงลอนดอนได้ เนื่องจาก มันก็จะย่อมมีโอกาสที่มันจะมีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนที่มันไม่ แบบไม่สม่ำเสมออยู่แล้ว ก็ต้องเกิดเป็นขั้วชั่วคราวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากรณีที่มันมีขั้วเนี่ยอีแรงระหว่างขั้วเนี่ยมันก็จะเยอะกว่าแรงลอนดอนมากๆ แรงที่มันมีผลต่อแรงระหว่างโมเลกุลของมันเนี่ยก็เลยจะต้องเป็นแรงระหว่างขั้ว โอเคนะ อืม ดังนั้นสองแรงนี้เนี่ยพี่เคยสอนไปยังเอ่ยว่าสองแรงเนี้ยแรงระหว่างขั้วกับแรงลอนดอนเนี่ยเราจะเรียกรวมกันว่าเป็นแรงแวนเดอร์วาล แวนเดอร์วาล โอเคนะหรือภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้แวน เดอร์ วาลเป็นชื่อคน ชื่อหรือนามสกุลไม่แน่ใจเหมือนกันอืมโอเคนะสองแรงนี้จะเรียกรวมกันว่า แรงแวนเดอร์วาล โอเคนะ ซึ่งแรงแวนเดอร์วาลเนี่ยจะแปรผันตามอะไรรู้เปล่า แรงแวนเดอร์วาลเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้อีกของแรงแวนเดอร์วาลก็คือ มันแปรผันตามมวลโมเลกุลนั่นเอง โอเคนะ แปรผัน ตาม มวลโมเลกุล โอเคนะ อืม แปรผันตามมวลโมเลกุล ซึ่งก็คือเลขมวลนั่นแหละ อืม โอเคนะ ดังนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าแรงแวนเดอร์วาลอ้าวเรารู้ก่อนใช่ไหมว่าธาตุสารประกอบสี่ตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยแรงแวนเดอร์วาลถูกไหม ซึ่งแรงแวนเดอร์วาลเนี่ย จะแปรผันตามมวลโมเลกุล หมายความว่าถ้ายิ่งน้ำหนักมันเยอะเนี่ย แรงแวนเดอร์วาลก็จะมีเยอะ ถ้าแรงแวนเดอร์วาลมีเยอะแสดงว่าจุดเดือดจะสูงหรือต่ำ จุดเดือดก็จะต้องสูงตามไปด้วยถูกไหมอืม ดังนั้นจากที่พี่บอกคือ อันนี้คือตำแหน่งในตารางธาตุของมันถูกปะ ถามว่าถ้าเรียงมวลโมเลกุล อันไหนควรจะอยู่หน้าสุด อันไหนควรจะมากสุด ก็จะต้องเป็น เอช สอง ที อี ถูกปะ เพราะว่า ที อี มันอยู่ล่างสุดของตารางธาตุ ถ้ายิ่งล่างๆเนี่ย ก็จะยิ่งมีมวลโมเลกุลเยอะถูกเปล่า ตามเลขมวลที่เราเจอกันในตารางธาตุ อ่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะลองเปิดตารางธาตุดูเลย เลขมวล เลขมวลคือไอ้เลขข้างล่างเด็กๆเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เลขข้างล่าง อย่างเช่น เทลูเรียมเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ โอเคนะ เซเลเนียมจะเป็น เจ็ดสิบแปดจุดเก้าหก ซัลเฟอร์จะเป็น สามสิบสอง และออกซิเจนจะประมาณ สิบหก โอเคนะ ก็จะแสดงให้เห็นว่ามวลโมเลกุลของเทลูเรียมเนี่ยก็จะมากกว่า ไฮโดรเจนเซเลไนด์แล้วก็มากกว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วก็จะมากกว่า น้ำถูกปะ โอเคนะ อันนี้คือลำดับมวลโมเลกุล แสดงว่าจุดเดือด ก็ควรจะเป็นยังไง ก็ควรจะเป็นตามมวลโมเลกุลเลยถูกปะ เพราะว่าแรงแวนเดอร์วาลจะแปรผันตามจุดเดือด ก็ควรจะเรียงแบบนี้ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเรียงจุดเดือดคร่าวๆของแรงแวนเดอร์วาล อ่า จดไปก่อน โอเคนะ เอาใหม่ ทบทวนใหม่ เราทำยังไงนะ เราดูว่าสองโมเลกุลนี้เนี่ยมันมีขั้วถูกปะ ถ้ามันมีขั้วเนี่ยแสดงว่ามันก็จะต้องมีอย่างน้อยสองแรงแน่ๆ คือแรงระหว่างขั้วกับแรงลอนดอน ซึ่งสองแรงนี้เนี่ยเขาเรียกรวมกันว่าแรงแวนเดอร์วาล ซึ่งแรงแวนเดอร์วาลเนี่ยจะเป็นแรงที่แปรผันตามมวลโมเลกุล ถ้ายิ่งมีมวลโมเลกุลสูงเนี่ยก็จะยิ่งมีแรงแวนเดอร์วาลสูง ถ้ายิ่งมีแรงแวนเดอร์วาลสูงก็คือมีแรงระหว่างโมเลกุลสูงถูกปะ ถ้าแรงระหว่างโมเลกุลสูงแสดงว่าจุดเดือดของมันก็จะต้องสูงตามไปด้วยโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเรียงจุดเดือดได้เป็นไฮโดรเจนเทลูไรด์ ไฮโดรเจนเซเลไนด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ และน้ำน้อยที่สุด โอเคนะ ทุกคน get เนอะ อืม ทีนี้ ถ้า แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าอะไรเอ่ย มีใครเอะใจขึ้นมาบ้างว่ามันแปลกๆนะคะพี่เชม เพราะว่าจากที่เราเคยเรียนกันไปว่า น้ำเนี่ยมันสามารถเกิดแรงระหว่างโมเลกุลแบบไหนได้นะ แบบ ไหนได้ ใช่แบบพันธะไฮโดรเจนได้ถูกไหม ซึ่งพันธะไฮโดรเจนเนี่ยคืออะไรนะ คือจะเกิดขึ้นเมื่อไฮโดรเจนจับกับธาตุที่มี อี เอ็น สูงก็คือ H จับกับ เอฟ โอ เอ็น H จับกับฝน โอเคนะ H จับกับ เอฟ โอ เอ็น ซึ่งกรณีเนี่ยก็คือ H จับกับ O ถูกปะซึ่งกรณีนี้เนี่ยน้ำเนี่ยดันมีพันธะไฮโดรเจน มี H bond ขออนุญาตย่อนะครับ เนื่องจากที่ไม่พอแล้วมี H bond โอเคนะ ซึ่งพันธะไฮโดรเจนเนี่ยแรงหรือไม่แรง อย่างที่พี่เคยสอนไป strong มาก ถูกไหมโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยน้ำก็เลยแทนที่จะอยู่ล่างสุด น้ำก็เลยดัน ตีแซงโค้งทุกคนขึ้นมาอยู่หน้าสุด ก็เพราะว่าน้ำเนี่ยมีพันธะไฮโดรเจน โอเคนะ ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบว่า ตอบ เอช ทู โอ มีจุดเดือดสูงกว่า เอช สอง ที อี มากกว่า เอช สอง เอส อี และมากกว่า เอช สอง เอส สามอันนี้มีแรงระหว่างโมเลกุลคือ แรงลอนดอน แรงระหว่างขั้ว ซึ่งสองอันนี้รวมกันเป็นอะไรนะ เป็น แรงแวนเดอร์วาล ส่วนน้ำเนี่ยพิเศษเพราะว่ามันเป็น H จับกับ เอฟ โอ เอ็น ดังนั้นมันก็เลยมีนอกจากจะมีแรงลอนดอน มีแรง ระหว่างขั้วแล้ว มันยังมีพันธะไฮโดรเจนอีกด้วย โอเคนะ ดังนั้นน้ำเนี่ยก็เลยกลายไปเป็นที่หนึ่งไป ส่วนสามอันนี้ก็จะสามารถเรียงโดย เรียงตามอะไรนะ เรียงตามมวลโมเลกุล โอเคนะ พอจะเก็ตเนอะงั้นพี่ขออนุญาตไปข้อที่สองต่อเลยค่ะ ข้อที่สองมาสู้ๆ เปรียบเทียบจุดเดือดของ ซี โอ ทู เอส ไอ โอ สอง และ เอ็น โอ สอง อืม ดังนั้นขั้นที่หนึ่งคือทำยังไงเอ่ย วาด รูปร่างโมเลกุลนะ ไหนมีใครจะวาดให้พี่ได้บ้างว่าคาร์บอนไดออกไซด์วาดยังไง คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะวาดแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปทวนเองนะในการวาดสูตรโครงสร้างของลิวอิสว่ามันจะวาดยังไง โอเคนะ นี่คาร์บอนไดออกไซด์ ส่วน เอ็น โอ สอง ไนโตรเจนไดออกไซด์วาดยังไงเอ่ย อันนี้ก็เคยวาดไปแล้วเหมือนกัน โอเคนะ อันนี้คือไนโตรเจนไดออกไซด์ ส่วนซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยยาก ซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นทรงสีหน้า หรือว่า เป็นรูปร่างโมเลกุลแบบเป็นเดี่ยวๆตามปกติใช่ไหม แต่ซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยตัวนี้เนี่ยพิเศษ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่ามันพิเศษยังไง โอเคนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลัง ทีนี้พี่อยากให้เปรียบเทียบจุดเดือดของคาร์บอนไดออกไซด์กับไนโตรเจนไดออกไซด์ก่อนว่าอันไหนมันแตกต่าง ว่าอันไหนมันมีค่ามากกว่ากัน อ่า เราจะเห็นว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีรูปร่างเป็นอะไรเอ่ย เส้นตรงถูกปะ อืม ไดโพลโมเมนต์ของมันเป็นยังไงเอ่ย ไหนลองวาดเวกเตอร์ให้ดูซิ คาร์บอนก็ต้องชี้ไปหาออกซิเจนถูกปะทางขวา ส่วนอันนี้คาร์บอนก็ต้องชี้ไปหาออกซิเจนเหมือนกัน แสดงว่าอันนี้คือขั้วหักล้างกันหมดถูกปะ แสดงว่าคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้กลายเป็นโมเลกุลที่ ไม่มีขั้ว โอเคนะ ในขณะที่ไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยมันมี มันไม่ได้เป็นเส้นตรงถูกปะมันมีอิเล็กตรอนเหลืออยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ ดังนั้นมันเป็นรูปร่างแบบ รูปร่างแบบไหน แบบมุมงอถูกปะอืมมุมงอ ซึ่งไนโตรเจนกับออกซิเจนอันไหนมี อี เอ็น สูงกว่ากัน ออกซิเจนใช่ไหมก็พี่ให้จำไว้ว่าเป็น เอฟ โอ เอ็น โอเคนะ วิธีการจำ เอฟ โอ เอ็น สูงสุด สูง สูงอันดับสอง แล้วก็สูงอันดับสาม ดังนั้นไดโพลโมเมนต์ก็จะเป็นแบบนี้ อืม แล้วก็เมื่อน้องไปใช้วิชาฟิสิกส์อะไรคณิตศาสตร์ในคณิตรวมเวกเตอร์ออกมาน้องก็จะทราบว่ามันไม่ได้หักล้างกันถูกปะ อืม มันไม่ได้หักล้างกันนะ โอเค ทีนี้ดังนั้นเนี่ยถามว่า อันไหนควรจะมีจุดเดือดสูงกว่ากัน ควรจะต้องเป็น เอ็น โอ สอง มีจุดเดือดมากกว่า ซี โอ สอง ถูกไหม เพราะว่า เอ็น โอ สอง เนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว ส่วน ซี โอ สอง เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว โอเคนะ ดังนั้นอันนี้ก็เลยง่าย เพราะว่าเราจะก็จะดูแค่มีขั้วหรือว่าไม่มีขั้วเท่านั้น โอเคนะ ทีนี้เนี่ยซิลิคอนไดออกไซด์มันเป็นส่วนที่พี่ยังสอนไปไม่ถึง ซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยมันมีความพิเศษเพราะว่าแทนที่มันจะอยู่ในโมเลกุลธรรมดาเนี่ย มันจะจับกันเป็นโครงผลึกร่างตาข่าย อันนี้จำเอาไว้เลยนะว่าซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะจับกันเป็นโครงผลึกร่างตาข่าย ซึ่งถ้าสารไหนสามารถจับกันเป็นโครงผลึกร่างตาข่ายแล้วเนี่ย จะทำให้มันมีจุดเดือด บี พี และจุดเดือดสูงมาก มวกเลยนะมวก โอเคนะ เพราะว่ามันจะแข็งแรงมากแข็งแรง บางทีเนี่ยแข็งแรงยิ่งกว่าสารประกอบไอออนิกอีกด้วยนะ สารประกอบไอออนิกคือสารประกอบที่เกิดจากไอออนของโลหะ แล้วก็ไอออนของอะโลหะ อืม ซึ่งปกติสารประกอบไอออนิกเนี่ยจะมีจุดเดือดที่สูงกว่าสารประกอบโคเวเลนต์มาก โอเคนะ แต่ถ้าเกิดสารประกอบโคเวเลนต์ไหนเนี่ยสามารถฟอร์มตัวเป็นโครงผลึกร่างตาข่ายได้เนี่ย ก็จะมีจุดเดือดที่สูงมาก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 เหมือนกัน โอเคนะ ซึ่งก็รูปของซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า อันนี้คือตามรูปในหนังสือเลยนะ อันนี้คือซิลิคอนไดออกไซด์ โอเคนะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นโครงผลึกร่างตาข่าย มันไม่ได้อยู่โดดๆ เป็นแค่ เอส ไอ โอ สอง ลอยไปลอยมาในสายลม แต่ว่ามันจะจับกันเป็นโครงผลึก เดี๋ยวพี่จะสอนต่อไปในบทข้างหน้า โอเคนะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยจะสามารถเรียงลำดับได้เป็น ซิลิคอนไดออกไซด์มีจุดเดือดสูงสุด รองลงมาก็จะเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์ และสุดท้ายก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ โอเคนะ อืม ง่ายๆ เห็นไหม มาข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายว่าไง ข้อสุดท้ายเนี่ย ไหนเรามาดูซิว่ามันมีแรงอะไรบ้าง เอช เอฟ เป็นอย่างนี้ถูกปะดึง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  มีขั้วไหมโหโคตรจะขั้วเลยค่ะพี่ โดยเฉพาะอันนี้เนี่ย จับกับไฮโดรเจน จับกับฝน จับกับ F ด้วย แสดงว่าอันนี้ก็ต้องมีพันธะไฮโดรเจนด้วยถูกปะ ต่อมาแอมโมเนีย เอ็น เอช สาม วาดยังไงเอ่ย ก็จะเป็นแบบนี้ มีขั้วไหม มีขั้วแน่นอนค่ะพี่เชม เจอ H กับ N แล้วก็เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย นอกจากจะมีขั้วก็ยังมี H bond อีกด้วย โอเคนะ เพราะว่า H จับกับ F O N H bond คือ H จับกับ F O N H bond H จับกับ F O N เนี่ยตอนเด็กๆพี่ก็จำว่าเป็น H จับกับฝน ก็ตลกดีลองเอาไปจำได้ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำวาดมารอบที่ร้านแล้ว อืม โอเคนะ ก็จะมีขั้วเหมือนกัน แล้วก็เป็น H bond โอเคนะ ทีนี้เนี่ย น้องบอกพี่เชมคะ แสดงว่าทั้งสามอันนี้เนี่ย จะต้องมี มีอะไรเอ่ย มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยสูงเหมือนกันหมดเลยถูกเปล่า เพราะว่ามันมีพันธะไฮโดรเจนถูกไหม อืม ทีนี้เนี่ยพอมันมีพันธะไฮโดรเจนหมดเลยเนี่ย เราจะเราเราจะมาพิจารณาที่อะไรดี เราจะมาพิจารณาที่อะไรดี ทีนี้พี่อันนี้ค่อนข้างจะยาก ดังนั้นเนี่ยพี่อยากจะให้น้องลองสังเกตดูว่าไอออกซิเจนเนี่ยที่น้ำเนี่ย มันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกี่ตัว สองตัวถูกไหมไม่ใช่สองตัวพูดผิดสองคู่ถูกปะดังนั้นแสดงว่ามันจะสามารถเกิดไฮโดรเจนบอนด์ได้กี่ตัวกี่พันธะ ก็ควรจะเกิดไฮโดรเจนบอนด์ได้สองพันธะถูกป่ะนึกออกไหมสมมติว่าเรามีอย่างเงี้ย ตึ้ง อันนี้เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะมันก็ควรจะแบบต่อน้ำหนึ่งโมเลกุลเนี่ยก็ควรจะเกิดไฮโดรเจนบอนด์ได้ถึงสองครั้งถูกไหมเพราะมันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองตัวมันก็เลยสามารถเกิดเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกปะ ในส่วนของ เอช เอฟ เนี่ยมันมี แค่ H กับ F อย่างละตัวยังไงมันก็ต้องเกิดแค่หนึ่งพันธะแน่ๆถูกปะเนี่ยโมเลกุลหนึ่งก็ต้องเกิดแค่หนึ่งพันธะแน่ๆเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะไปเกิดกับอันอื่นเนี่ยมันก็ จะต้องใช้โมเลกุลใหม่อยู่ดีถูกไหมดังนั้นหนึ่งอัน เอ เอช เอฟ เนี่ยก็จะย่อมเกิดได้แค่หนึ่งพันธะแน่ๆส่วนแอมโมเนียเนี่ยก็แน่นอนยิ่งมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแค่หนึ่งคู่เนี่ยก็จะต้องมีอิเล็กตรอนก็จะต้องมีจุดเดือดแค่ ขอโทษค่ะก็จะต้องมีสามารถสร้างไฮโดรเจนบอนด์ได้แค่หนึ่งพันธะเท่านั้นถูกปะดังนั้นเนี่ยข้อแตกต่างของมันก็คือน้ำเนี่ยสร้างไฮโดรเจนบอนด์ได้สองพันธะ ส่วน เอช เอฟ เนี่ยสร้างได้แค่หนึ่งพันธะ โอเคนะ แล้วก็แอมโมเนียสร้างได้แค่หนึ่งพันธะเหมือนกัน อืมดังนั้นในบรรดาสามตัวนี้ก็อยากให้น้องจะดูเอาไว้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรรู้มากๆเลยนะว่าไฮโดรเจนเนี่ยขอขอโทษค่ะน้ำเนี่ยมีจุดเดือดสูงสุด โอเคนะ เราจะไม่สามารถไปดูตาม อี เอ็น ได้นะว่าอันนี้ อี เอ็น สูงกว่าอันนี้ อี เอ็น ต่ำกว่าก็จะมีไฮโดรเจนบอนด์สูงกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเราจะดูก่อนว่าไฮโดรเจนไอ้น้ำเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวถึงสองคู่เนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องแบบสามารถดึงส่งเรดาร์ไปทั้งสองทางถูกปะมันก็จะทำให้มันเนี่ยมีพันธะไฮโดรเจนได้มากกว่าถูกไหมในขณะที่ เอช เอฟ เนี่ยก็เป็นตรงๆอย่างเงี้ยเวลามันส่งเรดาร์ก็ส่งได้ไปแค่ทางเดียวถูกปะเพราะว่าจะส่งไปให้เพื่อนมันก็ส่งได้ไปแค่ทางเดียวไม่เหมือนกับน้ำที่แบบสามารถส่งเรดาร์ไปได้สองทางดังนั้นน้ำเนี่ยก็จะมีจุดเดือดสูงสุด โอเคนะส่วน เอช เอฟ กับ เอ็น เอช สาม เนี่ยก็จะมีจุดเดือดต่ำกว่าน้ำโอเคนะข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าน้ำ จะมีจุดเดือดสูงสุด เพราะ สร้าง H bond ได้ จำนวนว่ายชน มากกว่า เอช เอฟ และ เอ็น เอช สาม โอเคนะ จดลงไปเลย อืม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ได้เท่าไหร่สี่บวกสองเป็นหก n ส่วนด้วยสองกำลัง สาม n ถ้าหารกันล่ะเมื่อกี้คูณกันเอาเลข
อยากกินใช่ไหมล่ะ
เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันถูกป่ะ ต่อเมื่อฐานเหมือนกันเท่านั้นนะเลขฐานต้อง